Papa Phil 577 Whitening Dark Spot Clear Anti Aging Serum Papa Phil เป็นแบรนด์สกินแคร์จากประเทศเนเธอร์แลนด์ เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผิวแพ้ง่ายเน้นส่วนผสมจากพืชธรรมชาติ วิจัยและพัฒนาในห้องปฏิบัติการโดยผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์ระดับปริญญาเอก ซึ่งเซรั่ม 577 เป็น whitening ลดเลือนจุดด่างดำ4เท่า มีส่วนผสมของ 4N-Butyl Resorcinol ยับยั้งการทำงานของไทโรซิเนส ส่งผลให้เม็ดสีเมลานินถูกสร้างน้อยลง ลดการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีอัลฟาอาร์บูตินและนิโคตินาไมด์ทำให้ผิวขาวขึ้น ขจัดฝ้ากระพร้อมจัดการกับอนุมูลอิสระ อีกทั้งเรตินอลและวิตามินอ e ีที่ช่วยบำรุงผิว ลดเลือนริ้วรอย ช่วยให้ผิวกระชับและเรียบเนียน ตัวเซรั่มไม่มีสีไม่มีกลิ่น ใช้เพียง2หยดก็ทาได้ทั่วหน้า เนื้อสัมผัสบางเบา ซึมไว ไม่เหนียวเหนอะหนะ แนะนำเลยค่ะ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิว สั่งซื้อของแท้สังเกตร้านที่มีคำว่ามอนะคะ Spiral Cotton Buds สำลีก้านสีดำ หัวเกลียว2หัว เพื่อทำความสะอาดที่ดีมากขึ้นและมองเห็นสิ่งสกปรกได้ง่ายขึ้น ผลิตจากฝ้ายออร์แกนิก ตัวก้านเป็นกระดาษแข็งแรง เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมพร้อมกล่องที่ปิดสนิท ป้องกันความชื้นและฝุ่น 1 กล่อง 100 ก้าน ราคาถูกคุณภาพดี เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตามพิกัดไปเลยค่ะ ที่หนีบผมดีไซน์เรียบๆสไตล์เกาหลี up look ให้สวยเก๋ ช่วยให้ทรงผมมีเสน่ห์ชวนมองมากยิ่งขึ้น แม้ในวันธรรมดาธรรมดาก็สวยได้ค่ะ sis หยิบที่หนีบผมตัวเดียวบอกเลยค่ะว่าเอาอยู่ แถมอากาศประเทศไทย สาวๆคงไม่อยากจะปล่อยผมให้ร้อนกว่าเดิมจริงไหมล่ะคะ หาที่หนีบผมมาใช้สักอันเถอะค่ะ up look ให้สวยเก๋ เก็บผมชิคๆในวันธรรมดาธรรมดาสบายๆกันเลยดีกว่า ที่หนีบผมตัวใหญ่ทรงเหลี่ยมตัวนี้ ผมหนาหรือว่าผมยาวแค่ไหนก็เอาอยู่ค่ะ sis ต้องมีติดบ้านไว้จริงๆ สถานการณ์ไหนก็หยิบมาใช้ได้ feel ทำงานบ้านอยู่แต่ต้องรีบออกจากบ้านด่วน หยิบที่หนีบผมตัวนี้มาตัวเดียวก็วิ่งออกจากบ้านได้แล้วค่ะ จะหนีบครึ่งหัวหรือว่าทั้งหัวก็ช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้น่ามองมากยิ่งขึ้น กรอบอร่อยเคี้ยวเพลิน มีทั้งอย.และฮาลาลทานได้ทุกวัย Crispy Fruits and Vegetable Demi Brand ผักผลไม้อบกรอบตราเดมี่ซองเขียวตัวดัง1ห่อปริมาณ 250 กรัม ได้เยอะมากๆ มีผักผลไม้อบกรอบถึง 12 ชนิด จะมีมันเทศ หัวไชเท้า มันฝรั่ง กล้วย เห็ดหอม ขนุน กระเจี๊ยบเขียว พุทราจีน เผือก อร่อยมากๆค่ะ ทรีทเมนต์ผมเข้มข้นทรีทรารา สารสกัดจากสมุนไพรใบหมี่สรรพคุณลดอาการคันหนังศีรษะ ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ลดการพันกันของเส้นผม เพิ่มความนุ่มชุ่มชื้น ใช้คู่กับแชมพูสมุนไพรใบหมี่ทรีทรารา ดีจริงเห็นผลชัดเจน แก้ปัญหาตรงจุดไม่ว่าคุณจะกำลังประสบปัญหาผมร่วง รังแค คันหนังศีรษะ ต้องลองค่ะ สัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงชัดเจน กลิ่นหอมจากธรรมชาติ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย สมุนไพรใบหมี่ ไม่มี SLS ไม่มีพาราเบน ไม่มีซิลิโคน ไม่ผสมสีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ